สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะอุ้มก็เอา game ตัวหนึ่งของฝีมือของคนไทย มาแนะนำให้รู้จักกันนั่นคือ game Photo Fight ค่ะ ของทีมที่เรียกว่าชื่อว่า 3RD นะคะเท่าที่อุ้มรู้มาเนี่ยการทำแอปพลิเคชันเนี่ยก็ว่ายากแล้ว แต่การทำแอปพลิเคชันที่เป็นเกมเนี่ยมันยากยิ่งกว่าการทำแอปอื่นๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอุ้มชื่นชมในความสามารถของทีมนี้มาก ถึงตัวเกมเนี่ยอาจจะยังไม่ได้แบบสมบูรณ์เต็มร้อยนะคะ แต่ก็ถือว่าน่าจะช่วยกันอุดหนุนแล้วก็พัฒนาค่ะ โดยที่เนื้อเรื่องเนี่ยคือเป็นครอบครัวของกล้อง ได้รับความลำบากอะไรอย่างนี้ค่ะ ลูกชายก็เลยต้องออกมาผจญภัยเพื่อถ่ายรูปแลกเงินนะคะ เรื่องราวน่าสนใจมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปดูตัวเกมกันนะคะ จะมีการผ่านด่านต่างๆ คล้ายๆกับอารมณ์ Angry Bird อะไรอย่างนี้ค่ะ โดยที่ด่านแรกเนี่ยเราต้องถ่ายรูปเจ้าไดโนเสาร์ตัวนี้ ก็วิธีการเล่นนะคะ ก็คือเลื่อนโฟกัสกล้องค่ะ ให้ไดโนเสาร์มาอยู่ตรงกลาง แล้วก็กดเพื่อที่จะถ่ายรูปนะคะ เดี๋ยวลองไปเล่นกันดูค่ะ นี่ค่ะ ก็กดถ่ายปุ๊บ เจ้าไดโนเสาร์ก็จะทำหน้าตาน่ารักน่ารักหรือหน้าตาประหลาดประหลาดค่ะ แล้วแต่อารมณ์นะคะ ถ้าถ่ายไม่ตรงโฟกัสอะไรอย่างนี้ก็จะได้คะแนนลดหลั่นกันไปค่ะ ก็มันก็จะรวบรวมคะแนนเพื่อที่จะ ชนะแต่ละด่านนะคะ พอชนะแล้วเนี่ยเราก็จะไปที่ world ต่อมาก็คือเป็น world ที่2ก็จะเป็นเหมือนอารมณ์แบบอุลตร้าแมนตัวนี้นะคะ ก็หน้าตาก็กวนกวนนิดนึง ก็อันนี้ก็จะเคลื่อนไหวเร็วขึ้น แล้วก็ขยับตัวไปมาเร็วขึ้นนะคะ เราก็ต้องเอาโฟกัสเนี่ยตามพี่ซูเปอร์แมนตัวนี้ให้ทันนะคะ อาจจะ ข้างๆเนี่ยมันจะไปไม่ได้นะคะ ก็คือจะไปได้อยู่ในช่วงกลางเฟรมแบบนี้ค่ะ ก็หลังจากเจอปุ๊บก็พยายามโฟกัสให้อยู่ตรงกลางนะคะ เราก็ถ่ายรูปค่ะ เพื่อที่จะ เมื่อถ้ารูปมันโฟกัสอยู่ตรงกลางเราก็จะได้คะแนนเยอะกว่าอย่างอื่นนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นสไตล์เกม ไทยๆ แต่ว่าฝีมือเหมือนต่างประเทศนะคะ ชื่อเกม Photo Fight ตัวนี้นี่เองค่ะ ก็ แนะนำให้ลองอุดหนุนแล้วก็ลองโหลดเล่นนะคะ อันนี้เนี่ยทีมพัฒนาก็ให้ redeem code มา 10 อัน ยังไงเดี๋ยวติดตามการแจกในแฟนเพจได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ